เอาละครับทุกคนได้เวลามาแวะเยี่ยมหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็น แอล เอฟ ที่ทุกคนต่างหวาดกลัวนะครับในตอนที่เขาออกมาเนี่ยเขาปลุกให้ทีมทีมหนึ่งผงาดขึ้นมาแบบหาจุดลงยากมากๆในจุดนั้นเนาะคิดว่าคงจะทีมนี้คงจะอยู่ตลอดไปแล้วนะครับนั่นก็คือทีมไดมะนั่นเองนะครับซุปเปอร์ไซย่าสี่โกคูไดมะเนี่ยเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าเป็นเหมือนหัวหน้าทีมของไดมะนะทุกคนนะทำได้ทุกอย่างนะฮะไม่มีไม่มีช่องโหว่เลยบ้างตัวละครเนี้ยนะครับทุกคนแต่จุดเนี้ยคือแน่นอนว่าหลังจากที่ Anniversary มา Power Creep มันก็หนักมากๆจนทำให้ตัวละครนี้คือต้องบอกเลยว่า เรื่องของ damage กับการแทงของเขาเนี่ยห่วยลงมากๆเนาะตัวละครเนี้ยคือมี Indestructible แบบพิเศษที่ต้องเล่นกับทีมไดมะล้วนเท่านั้นนะครับถึงจะได้เนาะ damage เนี่ยตั้งต้น สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีลด damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มันเป็นยุคสมัยเก่าแล้วนะครับจะเห็นได้ <laughs> คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้แน่นอนก็เนี่ยโดยรวมคือจะเป็นตัวละครที่กัน cover change แบบสิบวิด้วยนะครับทุกคนแบบจริงๆคือเป็นตัวละครปีเก่าเนี่ยได้สิบวิเนี่ยไม่แปลกนะฮะเวลาเหลือตัวสุดท้ายก็เก่งมากๆนะครับเป็นตัว last man ที่เก่งมากจั่วการ์ด ulti ได้อีกใบนึงตัดเกตหลบศัตรูอะไรเงี้ยคืออย่าให้เหลือตัวสุดท้ายตัวนี้ก็คือพลิกหนึ่งต่อสามได้เลยจุดนั้นเนาะแต่ตอนนี้ทุกคนความสามารถของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะใน meta ที่โอ้โหเรียกได้ว่าคือ Power Creep หนักมากขนาดนี้เนาะตัวละครที่เคยเก่งมากๆอย่าง Super Saiyan สี่โกคูในทีมไดมะของเขาเนี่ย จุดนี้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับไปดูทีมที่ผมมาใช้กันก่อนนะฮะ แน่นอนว่าคือถ้าเล่นทีมอื่นก็แปลกแล้วนะทุกคนสำหรับตัวนี้เนาะก็เล่นไดมะเนี่ยแหละดีที่สุดละนะครับก็มาพร้อมกับมาจินคูที่เรียกได้ว่าเป็นกระดูกสันหลังของทีมไดมะเลยนะครับแล้วก็โกคูเขียวตัวนี้ที่ยังดีมากๆอยู่นะครับผมไม่มีเบจิต้าซูเปอร์ไซย่าสามนะไม่นั้นก็คือเลือกได้ระหว่างตัวนั้นกับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยใส่เป็นซูเปอร์ไซย่าสามโกคู buff เซนไคให้กับโกคูจิ๋วนะครับแล้วก็อานาเมโกคูที่จะ buff เซนไคให้กับซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูแล้วแล้วปิดท้ายด้วยกอริโอ buff เลือดนะครับก็ equipment ของซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูก็เรียกได้ว่าใส่เซตนี้ตลอดกาลจริงๆนะครับเพิ่ม strike รวมๆแล้วเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ultimate เพิ่ม damage ulti สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มดัตการ์ดฟ้าเพิ่มเลือด อันนี้คือดีมากๆเนาะแล้วก็อันช่องที่สองก็ของไดมะอันนี้ก็บวกเลือดบวก strike defense บวก strike attack pure สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นไดมะแล้วก็เพิ่ม damage การ์ดฟ้าแล้วก็ปิดท้ายด้วยอันนี้นะครับเพิ่มหลายอย่างมา strike ทุกอย่างแล้วก็ มี strike pure ด้วยถ้าเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่เนาะก็อันนี้ก็ต้องติดไว้ตลอดนะครับทุกคนสำหรับตัวละครซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูไดมะเนี่ยคือผมไม่เคยเปลี่ยนเซตเลยนะครับทุกคนจะเล่นเซตนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเขาในจุดนี้ meta ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเหมือนเป็น meta ผู้ถูกเลือกนะทุกคนนะก็มีแค่ตัวละครบางกลุ่มเท่านั้นนะอ่าบางตัวละครไม่กี่ตัวที่ยังเล่นได้อย่างสบายใจใน meta นี้นะครับทุกคนไปดูความสามารถของซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูไดมะกันเลยดีกว่าครับผมไป เป็นทีมไซย่ามีโกคูจากภาคเซลนะครับอ่า มีเลนสไตล์อีกเนาะโอเคจับได้ครับ อ่า damage กับ ไอ ที โกคูก็ นั่นแหละ ไอ ที โกคูมันก็ตัวเก่าแล้วนะทุกคนนะโอ้โหกับซูเปอร์เบจิโต้ก็ อืมก็ไม่ได้แย่อะไม่แย่แล้วกันเนาะเนี่ยกับนาเมโกคูก็ อ่าเรียกว่าดีไม่ได้ <laughs> โอเคถับไปครับเผื่อการ์ดเขียวมาอีก คือเขาจะล่อให้ผมโดนการ์ดเขียวให้ได้ละโอเคจับได้ต่อเลยนะ การ cover change คืนมาพอดีเกตเต็มเมื่อกี้นะครับ โอเค ก็ combo ได้เรื่อยๆนะทุกคนนะมันเป็นตัวเจ้าพ่อแห่งการ combo อยู่แล้วนะครับ มีการ์ดเขียวด้วยอ่ะจัดไป เดี๋ยวเกตเราเต็มเรา จั่วการ์ดอีกนะครับ อ่ะตรงนี้ไม่น่าจะมาใบต่อไปละใช้การ์ดฟ้าไปเลยตรงนี้ไม่สนธาตุนะครับการ์ดฟ้าเวลาใช้ตอนเกตเต็มโอเค ต้องระวังการ์ดเขียวเป็นพิเศษนะทุกคนนะเขาต้องมีแน่ๆเล่นไอทีโกคูนะครับ ฮ่าโอเค อ่ะมาจินคูตัดการ์ดให้หน่อย น่าจะ อ่าติดอะไร <laughs> ไม่คิดว่าจะติดจังหวะนั้นโอสลับตัวไปละนึกว่าเขาจะใช้กัน โอเคสวยครับ ติดรัวๆไปนะก็มา combo ต่อคือ damage เนี่ย เอออย่างนี้จริงๆแหละนะทุกคน rush ไปเถอะคือตรงนี้เขาเปลี่ยนไปซูเปอร์เบโต้ไม่ได้อย่างน้อยเราโอเคโอกาสทิ้งไปก่อนนะครับ โอเคสวย ก็ โอเคโอกาสไปก่อนก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับ จะเห็นว่าจุดนี้คือไม่ว่าทีมไหนก็ตามมันต้องติดนาเมโกคูไม่ก็ฟิเซอร์มาด้วยตลอดนะทุกคนนะมันเหมือนเป็น นั่นแหละนะมัน เหมือนเป็นข้อบังคับไปแล้วอ่ะนะจุดนี้ โอเคเดี๋ยวผมใช้การ์ดเขียวรีเกตลบครับ โดดแหละอืมโอเค ใช้อีกใบแล้วกันขอจั่วการ์ดเพิ่มหน่อย โอเคเหลืองก็ยังดี ตรงนี้เราล็อกตัวเขาแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวกด main เลย ใช้การ์ดเหลืองไปก่อน อ่าแล้วตรงนี้เราเติมกัน cover change ไป โกคูจิ๋วตัวนี้ก็ยังดีมากๆนะทุกคนนะ damage อะไรต่ออะไรเนาะเออคือแบบเป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้ดีมากๆแล้วไม่พอนี่คือตัวฟรีนะ <laughs> เอาจริงๆ โอเคไปซูเปอร์ไซย่าสี่เราลุยครับ ก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะ <laughs> โอเค อ่ะเยี่ยมครับ เกจเต็มแล้ว ตรงนี้ถ้าเราใช้การ์ดแดงจะจั่วการ์ดอีกนะครับใช้การ์ดอะไรก็ตามแหละเนาะ ก็เกจมันทำงานได้สองแบบนะทุกคนนะตอนเต็มก็คือถ้าเราใช้การ์ดอื่นนอกจากการ์ดฟ้า มันก็จะเติมการ์ดให้เราเนาะแต่ถ้าใช้การ์ดฟ้าก็จะตรงนั้นการ์ดฟ้าไม่สนธาตุแรงมากโอ้โหไอทีโกคู โอเคจับได้ต่อครับ โอเค ตรงนี้เราใช้การ์ดแดงได้เรื่อยๆครับไม่มีการก็ว่าเชงก็จริงแต่ตรงนี้อ่าการ์ดฟ้าแล้วกัน นาเมโกคู โดนหนักอยู่นะ โอเคไม่มีการ์ดเขียวเนาะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ mid range เลย <laughs> โอเค เออขอเล่นแบบนี้บ้างไม่ได้ใช่ไหม ก็ยังไงก็ไม่ใช่ play ที่ดีนะ mid range style นะทุกคน โอเคโดนหนักพอสมควร อ่ะเขาไม่มีเกตหลบนะทุกคน สวยครับไปเลยบ๊ายบาย โอเคเอาเกตหลบเข้าไปก่อน cancel อ่าโอเคสวยครับ overtap ด้วยอ่ะไปซูเปอร์ไซย่าสี่ ขอเอ๊ะอืม ไม่ให้อยู่แล้วสินะ
負けるわけにはいかねえんだ。
เป็นทีม อะไรอะไซย่าบวกฟิเซอร์ ประมาณนั้นมั้งไม่รู้เหมือนกัน
甘く見るんじゃねえぞ。交代だ。
โอเคผมใจร้อนไปหน่อยไม่เป็นไรครับ นี่ก็พอรับ damage ฟิเซอร์ได้บ้างแหละไม่ถึงกับแย่เลยนะ แต่ รีบไปดีกว่า <laughs> อ่ะมาจินคูการ์ดเหลือสบายสวยครับ ตรงนี้เขาไม่มีลำแสง การ์ดเขียวเหรอพุ่งไหมพุ่งมาไหม โอเคจับได้ครับ มาซูเปอร์ไซย่าสี่ถึงแม้ว่าเขาจะพร้อมเปลี่ยนไปคู่ซูเปอร์ไซย่าสี่ก็เหอะนะทุกคนแต่เราก็ ทำอะไรมากไม่ได้เอาไม่จั่วการ์ดด้วยอ่าโอเคแหละ ไม่ทำอะไร โอเค อ่ะ สักที drop ไปนะครับ
オラの出番よ。まだまだ
จับได้ครับเต็มเต็ม
楽しめそうだな。
เติมกัน cover change ไปก่อนเนาะไคโอเคนโกคูยังไอ้นี่อยู่ยัง cover change การ์ดเหลืองอยู่นะฮะยังไม่แปลงร่าง damage ก็คือดีมากนะโกคูเขียว ไม่เผลอเผลอเผลอตีแรงกว่าซูเปอร์ไซย่าสี่ป่ะแต่ไม่หรอกเออตัวสีเขียวมันเยอะนะทุกคนนะ meta นี่ คือตัวสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสีที่ลำบากขึ้นมาเยอะเลยนะครับ อ่าฮะแน่นอน ผมแค่แค่คิดว่าเฉยๆเนี่ยว่าเขาอาจจะเผื่อเปลี่ยนมาไคโอเคนเปลี่ยนจริง <laughs> โอเคสวยครับ ทำไมก็ถึงไม่อยู่ฟิเซอร์ต่อก็ไม่รู้แต่คงจะกดเปลี่ยนไว้แล้วอะไรเงี้ยนะเห็นผมเหมือนทำท่าจะหยุด combo นะ สวยครับไคโอเคนโกคูไปเรียบร้อยโอ้โหแปดล้านเลยเหรอ โอเค tackle ไม่ผีผามด้วยหรอกเล่นกับฟิเซอร์ทุกคน โอเคสวยครับ คือฟิเซอร์เราเรารอไปเลยทุกคนรอได้รอนะฮะไม่ต้องไปรีบทุกคนตรงนี้ <laughs> โอเคจบละซูเปอร์ไซย่าสี่ดูโอนะฮะ คู่นี้คือ damage ไม่ใช่คู่นี้ดิโกคูนี้คือ damage ดีใช้ได้นะทุกคน อ่ะเอาไงต่อครับ ลำแสงไหม <laughs> ช้าไปแล้วโอเค จี จี ครับ
楽しかったぞ。またやろうぜ。小さいからって甘く見るんじゃねえぞ。
ทีมอะไรไซย่า แดงสอง ไปแค้นใครมาครับพี่ นาเมโกคูเหรอ อ่าโอเคเอาอันนี้มาตัดการ์ดไปก่อนนะครับ มาจินคู อันนี้ drop แล้วนะ โอเค แบบนั้นไม่ได้นะ ไปโกคูจิ๋ว ตรงนี้โกคูจิ๋วเราไม่สนทำลายการ์ดนะครับทุกคน สบายๆเลยนะ โบโรโรโรรี่โอ้โหโบลี่ โบลี่สบายดีไหมโอ้โห โอเคซูเปอร์ไซย่าสี่ครับไปตรงนี้เราล็อกไม่ให้เขาเปลี่ยนตัวสามวินะฮะ โอเค รู้สึกว่า โกคูเขียวตีแรงกว่าหน่อยๆไหมทุกคน ผมคิดไปเองแบบว่า โอเคจัดไปครับ สวยมากขอ โอเคสลับตัวทันเนาะ นั่น Quick Attack ใช่ไหมโอ้โอ ถ้าไม่ดีแล้ว อ่ะการเหลืองไปก่อน ตรงนี้คีจะไม่พอเนี่ยสิอ่าโอ้ถ้าคีพอการ์ดฟ้านะแต่ยังไม่อยากกดเมนด้วย การ์ดเขียวแน่นอนต้องมีสักใบแหละนะ มาถึงจุดนี้แล้วใช่ไหม น็อกตัวเนาะอืม อ่ะเราไม่สนธาตุครับไม่ใช่ไม่สนธาตุเราหัก combo เขาแหละแต่ว่าผมไม่สนเรื่องธาตุละนะฮะ คือมาจินคูเนี่ย สลับมาเรื่อยๆได้ทุกคนไม่ต้องสนใจอะไรมากเนาะมันฮิวเลือดเพื่อนด้วยนะครับ เวลาสลับตัวออกเนี่ยมันเป็นค่อนข้างจะ เอาวนๆเข้ามาเรื่อยๆวนๆให้มันเพื่อให้มันสลับออกอะนะมันจะได้ฮิวเพื่อนนะทุกคนนะ โอเค พอเถอะ การ์ดฟ้าอ่ะนั้นเอาโกคูเขียวมารับครับ สลับกันสลับสลับกันรับอ่ะนะจริงๆโกคูมีสองชีวิตก็จริงแต่เราจะไม่อยากให้ ชีวิตแรกไปเร็วเกินนะทุกคนเพราะใช้เป็น last man ได้ดีมากเนาะ โอเคเขารอกระโดดตลอดแล้วฮะ ต้องจำไว้นะฮะ พอแล้วพี่ขอเล่นบ้าง ผัดกันบ้างสิ turn-based อะ รู้จักเปล่า turn-based หน่อยนะ come on โอเค มันก็ combo โอเค เผลอนะฮะทุกคน กดเปลี่ยนตัวไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรตรงนี้คือ เราน่าจะสลับ ซุปเปอร์ไซย่าสี่ทันไหม โอเคตรงนี้ทันแน่นะครับเราดันกด main ก่อน โอเคซุปเปอร์ไซย่าสี่มารับครับตรงนี้มันไม่สนธาตุนะ แต่ก็ประมาณนั้นแหละ โอเคลอยขึ้นสักทีไม่ชอบเล่นข้างล่างอยู่แล้วผมอะ โอ้ยจะ <laughs> โอ้ยเยี่ยมแหละ จะแบบ มันเหมือนปังฉุบกันนะนะทุกคนนะ บางทีเกมนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวขนาดนั้นนะนะทุกคนนะโอเคสวยครับ คือบางทีมันก็เป็นการวัดดวงนะครับเวลา action ต่างๆอ่ะเนาะ บางแต่มันก็สามารถเลือกความเสี่ยงน้อยที่สุดได้อารมณ์ประมาณนั้นแหละเนาะ แต่หลายๆอย่างคือบางทีอ่ะคนที่ชอบเล่นแบบวัดดวงวัดดวงหน่อยบางทีมันก็รุ่งนะทุกคนนะ โอเคเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรไงใช่ไหมเนาะ โอเคสวยครับ คือบางครั้งมันต้องมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยนะทุกคนนะถ้าเล่นแนวเดิมตลอดบางบางทีสู้กับศัตรูเขาก็รู้แหละรู้ทันเราว่าเราจะเล่นยังไงเนาะ อ่ะลัชไปเลยครับ การ์ดฟ้าไปตรงนี้อย่างน้อยเอาเคโอกาสไปก่อนเขาไม่เปลี่ยนจากโบลี่เนี่ยเข้าใจหรอกนะแต่อันนี้คือจะโดนลัชแรงมากนะฮะ รู้แหละว่ายังมีเคโอกาสใช่ไหม แต่คือถ้าแข่งคะแนนนี่รู้เรื่องเลยนะฮะ โอเคอย่างน้อยเอาเคโอกาสไปก่อน ว่าเคโอกาสเนี่ยแหละ toxic ที่สุดแล้ว <laughs> จุดนี้ เออคือแบบตัวละครที่มันควรจะตายอย่างแบบไคโอเคนโกคูหรืออะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นมีสองชีวิตไปอะเนาะทุกคนเนาะอืม โอ้ยน่าจะกด main ผม เอาอีกแล้วอ่ะครบละสองครั้งนะคราวนี้ไม่มีห้ามละนะครับ ปล่อยโดนไปอีกปล่อยโดนไปละ การ์ดเขียว โอเคตรงนี้แหละเข้ามาได้ละนะ พอสลับเข้ามาก็จะฮิวอีกเนาะเพราะเปลี่ยนมาจินคูออกนะครับ จะเห็นว่าทีมผมโดนอัดยับเลยก็จริงนะทุกคนแต่ไดมะเนี่ย เห็นไหมมันฮิวเลือดกันขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกคนนะเออ ไม่ได้ตายกันง่ายๆนะครับ อ่าเอาโกคูเขียวไปแล้วกัน แดงจัดไปผมรู้สึกว่าเขา นั่นแหละ ต้องแดงแน่ๆนะ ใช่ไหม yes บางที สัญชาตญาณก็บอกได้นะ โอเคสวยครับ เขาเปลี่ยนไปโดดจังหวะแรกละดีนะผมจับได้อ่าตรงนี้เอาการ์ดเพิ่มดีกว่านะครับ โบลี่อย่างนั้นเหรอน่าจะสละโบลี่แล้วแหละดูจากลักษณะนะ โอเคสวยครับจัดการโบลี่ไปก่อนนะ โอเคโอเคไม่มีคี ได้แค่ Quick Attack โอเคแหละ อ่าคูไป หลบได้นะแต่ลงโทษเขาไม่ได้ไม่มีคีทุกคน อ่า tackle พอ สวยครับไปเลยบ๊ายบายนะแม่โกคู โดนมาจินคูอัดเป็นไงบ้างความรู้สึก เอาไปกิน ลำแสงกินปาก จัดไป เรียบร้อยแล้วล่ะครับอ่ะขอ แอล เอฟ หน่อยเถอะโอ้โห
悪いな。負けるわけにはいかねえんだ。
อ่าไซยาครับ วันนี้ไอ้ จริงๆผมอยากมาหาซูเปอร์ไซย่าสี่เบจิต้านะ แต่มันโอ้โหกด ulti อย่างนั้นเลยนะ โอเค แต่มันไปไหนกันหมดไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะ ผมว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายเลยแล้วกันเนาะทุกคนจริงคือ พยายามหามาพักใหญ่ๆแล้วนะทุกคน ไม่รู้ไปไหนกันพออยากเจอแล้วไม่เจอนะเออเกมมันก็อย่างนี้นะทุกคนนะ หรือเป็นเพราะผมเลือกทีมใดมาวะ คืออย่างที่ผมเคยบอกไปมันจะมีเรื่องของการ จับคู่ใช่ไหม matchmaking ของเกมเนี้ย คือถ้าเราเลือกทีมที่มันไม่ใช่ทีม meta เนี่ยบางทีเขาจะเลือกแบบ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นทีมที่ไม่ meta จ๋าเหมือนกันอารมณ์ประมาณนั้นนะทุกคนนะ ก็ส่วนหนึ่งคือมันไม่ไม่ใช่ผมไม่มีสิทธิ์เลือกเท่าไหร่นะนอกจากว่าคนพวกนั้นคือจะอาจจะแพ้มาเยอะหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมาเจอได้เนาะด้วยแบบเล่นทีม meta จ๋าๆอะไรเงี้ย ฮ่าฮะ อ่าโอเคโอเค เออดีดีดี ไอสไตล์การเล่นแบบนี้นะไม่เคยชินสักทีนะ ไอโดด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 แล้วอยู่ดีก็ยิงเนี่ย What What โอเค ยินดีครับยินดีรับโอเคตรงนี้น่าจะตายนะทุกคนคิวการ์ดไว้หมดเลยเบต้าเปลี่ยนไม่ทันแน่นอนครับ เรียบร้อยไปไคโอเคน อืมทำแบบนี้กับไคโอเคนได้ผมก็ถือว่า ถือว่าปิด job ได้แล้วนะเออซุปเปอร์ไซย่าสี่โกคูนะ แค่นี้ก็ถือว่า W ละนะครับทุกคน อ่ะยังเล่นอยู่ไหมนะเอาการ์ดฟ้าไปกินแล้วกันตรงนี้ติดเฟนหน่อยจัดไป เฟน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  ฮ่าฮะไม่ติด อ่ะเติมเกตลบเอ้ยจริงๆผมตีเลยก็ได้นี่หว่า <laughs> โอเคยังดีนะครับ ช่วงนี้เริ่มเริ่ม crash กลับมาดีแล้วนะฮะ เอ้ยอย่าพูดดีกว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแย่อีก <laughs> โอเคก็คงประมาณนี้มั้งทุกคนไม่น่าจะมีจุดไหนที่เขาจะพลิกเกมนี้ได้นะทุกคนก็บอกเลยว่า คือ นั่นแหละมันเกมมัน power creep หนักไปนะทุกคน แอล เอฟ ได้ปะเนี่ย แอล เอฟ หน่อยเถอะ ตัวตัวละครนี้ แอล เอฟ สวยมากทุกคนอยากเห็นในคลิป ก็คือพยายามหลายทีแล้วไม่มีใครให้ผม แอล เอฟ โอ้โหไม่ตายจริงด้วยโอเคก็ นั่นแหละก็ ทีนี้คือ power creep มันรุนแรงเกินไปนะทุกคนนะมันคงจะ ตัวละครเก่าๆอะนะ มันก็ หมดสิทธิ์นะทุกคนนะเรื่อง damage เรื่องการแท้งเนี่ย คือเกมเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าตัวละครเก่าจะหมดที่ยืนไปเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตเขาจะออกตัวละครที่มันเก่งกว่านี้ ที่ไม่ใช่ตัว Ultra บ้างนะครับ ขอ แอล เอฟ เก่งๆด้วยไม่ใช่แค่ Ultra อย่างเดียวนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และใครที่ไม่ได้กดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ